สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะแล้วก็จะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนาะวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะอ่านคําศัพท์นะคะตามคุณครูทั้งหมด10คํานะคะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนำำําคําศัพท์นะคะตัวนี้นะคะนำคำําคําศัพท์คําอ่านแล้วก็คําแปลนะคะไปเขียนลงนะคะในสมุดของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงคุณครูจะนัดอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะให้สอบสะกดคำนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยแหละสะกดคำศัพท์นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยวันไหนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะคำศัพท์หมวด A นะคะ A A ตัวใหญ่นะคะอันนี้ A ตัวเล็กเนาะอ่านว่า A นะคะ A สะกดอ,ะอ่านตามคุณครูค่ะ A โอเคค่ะไปต่อเลยนะคะให้ดูชัดๆเนาะ,ะรูปนี้นะคะคือรูปเครื่องอะไรคะเครื่องบินนะคะเครื่องบินเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะลูก A I R P L A, N, E, Airplane, Airplane, เครื่องบินต่อไปเลยนะคะอันนี้ก็คือขวานใช่ไหมคะลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ A X E X ขวานอันนี้เป็นซอโซนะคะลกูกซอโซ x ขวานต่อไปเลยค่ะขอหมวดนี้ก่อนเนาะหมวด e ก่อนนะคะ A N ท and mod okay. ไปต่อเลยนะคะ a p p l e apple apple uh, ตัวนี้บ้างค่ะ ตัวนี้คือจอระเคใช่ไหมคะเ,เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ a l l i g a t o r alligator alligator แปลว่าจอละเคนะคะตัวนี้นะคะ alligator นะคะจอระเคหรือบางคนอาจจะเรียกว่าคอคไดก็ได้ใช่ไหมคะต่อไปค่ะเรามาดูคำศัพท์หมวด B ค่ะ B B นะคะ B ตัวนี้นะ B มีอะไรบ้างคะลูกสีแดงแดนี่คือลูกอะไรคะ ลูกโป่งนะคะเ,เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ B A L L O O N บอนหลุนแปลว่าลูกโป่งนะคะ B A T BAT ค้างขาวต่อไปค่ะลงมาตรงนี้นะคะ B I R D Bird นกต่อมาค่ะ B A l L อลบอลบแปลว่าลูกบอลนะคะบอลคำสุดท้ายค่ะ b e e b แปลว่าพึ่งนะคะ b ตัวนี้นะคะแปลว่าพึ่งนั่นเองนะคะลูกอ่าเสร็จแล้วค่ะทั้งหมด10บคำนะคะอ่าคุณครูขอเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ ก็คือเพิ่มเติมแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนทำอะไรนะคะลูกจำได้ไหมอ่านนะคะอ่านสะกดคำสะกดคำนะคะ แล้วก็เลือกนะคะเลือกสองภาพนะคะพร้อมเขียนคำศัพท์ค่ะลูกพร้อมเขียนคำศัพท์ อ่านะคะอันนี้คือให้ทําส่งมาก่อนเนาะส่วนนะคะที่คุณครูบอกว่าจะให้สอบอ่านนะคะในคำศัพท์พวกนี้นะคะเดี๋ยวจะนัดอีกทีนึงเนาะอันนี้คืองานของเด็กๆนะคะในวันนี้นะคะลูกสั่งวันที่3นะคะ วันที่3พฤศจิกายน64นะคะเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ